สำหรับเจ้าตัว ER6N คันนี้นะครับผมรถจดทะเบียนปี 2015 นะครับ สีดำโครงแดง Limited ยอดนิยมนะครับ ตัวนี้เป็นสีโครงจากโรงงานนะครับ สีตัวรถสวยใสไร้ตำหนิทั้งคันนะครับ ของแต่งมาครบหล่อมากๆกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผมบีนะครับจากร้านซาวไวพระราม2ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้าน วันนี้นะครับผมขออนุญาตเอาใจสาวกสาย 2 สูบกันนิดนึงจะพามาชมกับรถตลาด ที่บอกได้เลยว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆนะครับกับเจ้าตัวนี้เลย Kawasaki ER6N นะครับตัวนี้นะครับรถเป็น Limited โครงแดงยอดนิยมนะครับตัวนี้สภาพหายากมากๆ ตัวรถสีเดิมสวยใสทั้งคันนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมเป็นไงและราคาจะน่าคบหาแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเต็ม แต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับผมฝากกดติดตามกดแชร์และกดไลค์กำลังใจด้วย พร้อมแล้วไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวรถแบบใกล้ๆพร้อมเจาะลึกสภาพตัวรถเลขไมล์รวมถึงของแต่งและราคาของรถกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว ER6N คันนี้นะครับเราเปิดราคาอยู่เพียงแค่ 100,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นเอง คุณภาพรถที่ได้ไปกับ CC รถที่ได้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับมาฟังรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์กันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ครับเงินดาวน์เริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 9,000 บาทครับผม ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์อยู่เพียงแค่ 6,000 บาท เป็ดเสร็จคันนี้รวมออกรถนะครับอยู่เพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้นเอง ก็พร้อมให้ขี่เป็นเจ้าของกันได้แล้วครับ มาฟังรายละเอียดการผ่อนต่อเดือนกันบ้างดีกว่า ตอนนี้ผ่อนได้สูงสุดถึง 36 เดือนนะครับ ขออนุญาตเปิดราคาเริ่มต้นนะครับที่ 24 เดือนก่อนเลย ตัวนี้ 24 เดือนนะครับ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 5,171 บาทนะครับผมเรียกว่าแป๊บเดียวก็หมดแล้ว มาดูในส่วนของตัว 36 เดือนกันบ้างครับ 36 เดือนตัวนี้นะครับผ่อนเพียงแค่ 3,666 บาท ผ่อนไม่แพงกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกันอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน ตัวนี้เลขไมล์นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 29,000 กิโลเท่านั้นเอง เครื่องสดมากๆครับ คันนี้รถสวยใสพร้อมใช้งานสุดๆเลย มาดูรายละเอียดของแต่งกันบ้างดีกว่าว่าของแต่งที่ให้มามีอะไรบ้างนะครับ ไล่ตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยในส่วนของชิวหน้าครับ ตัวนี้เป็นชิวหน้าแต่งครับของ Massimo นะครับ ชิวหน้าขนาดใหญ่พร้อมขายึดชิวนะครับตรงรุ่นเช่นกัน ไล่มาดูในส่วนของตัวมือเบรกและมือคลัตช์ครับเช่นเคยมือเบรกมือคลัตช์ตัวนี้เป็นงาน CNC นะครับสามารถปรับได้ถึง 6 ระดับนะครับ วิธีการปรับนะครับแกดันออกเข้ามาแล้วก็ปรับซ้ายหรือขวา 6 ระดับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย ไล่มาในส่วนตัวครอบถังครับ ตัวนี้เป็นกันรอยถังนะครับ เป็นงานฟิล์มคาร์บอนลอยน้ำนะครับของ Massimo อีกเช่นกันนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยใสหล่อๆครับ ไล่มาดูในส่วนของตัวกันล้มครับ ตัวนี้ กันล้มตัวนี้เป็นกันล้มข้างแต่งตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้หูยึดเข้าเฟรมทุกจุดสีแดงนะครับ เป็นงาน CNC สีแดงตัดดำครับ ป้องกันรถเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ให้เป็นรอยเยอะมากนะครับ save ตัวรถไปได้เยอะมากๆไล่กลับขึ้นมาในส่วนตัวกระจกครับ ตัวนี้กระจกนะครับ เป็นกระจกแต่งนะครับ งาน CNC ครับ ปลอกแฮนด์ด้านซ้ายและด้านขวาตัวนี้ปลอกแฮนด์แต่งนะครับผมทรง RZM นะครับหรือ Rizoma นั่นเอง ด้านหน้าครับในส่วนตัวอุปกรณ์ป้องกัน safety รถอีกหนึ่งอย่างในส่วนตัวการ์ดหม้อน้ำครับตัวนี้เป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งเช่นกันนะครับไล่มาดูในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างดีกว่า มาด้านหลังตัวนี้ท้ายหลังเป็นท้ายแต่งนะครับ เป็นท้ายสั้นนะครับ ตรงรุ่นมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED แต่งหน้าหลังนะครับถึง 4 ดวงเลย เรียกว่าหล่อมากๆครับ มาดูในส่วนตัวกันดีดครับหลัง ตัวนี้นะครับเนื่องจากท้ายหลังเป็นท้ายสั้นเพราะฉะนั้นป้องกันเวลาน้ำดีดขึ้นหัวช่วงหน้าฝนนะครับ เราติดตั้งตัวกันดีดหลังเพิ่มเข้ามาให้ ตัวนี้เป็นขาเดี่ยวนะครับ ไม่เกะกะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ไม่สั่นไม่คลอนนะครับ ในส่วนของตัวบังโคลนหลังด้านในรวมถึงบังโซ่ตัวนี้ก็เป็นของแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นงาน ABS ครับของ Storm นะครับ ลักษณะแข็งแรงทนทานครับ ขนาดใหญ่มากกว่าเดิม กลับขึ้นมาครับในส่วนตัวเบาะ ตัวนี้เบาะเราสั่งทำให้พิเศษนะครับ ผมเสริมฟองน้ำเข้ามาให้นั่งสบายได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงตัวหนังเบาะนะครับ ที่เป็นแบบหนังกลับตัดกับลายคาร์บอนสีดำแดงครับ พร้อมกับด้ายแดงเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับ ตัวรถเป็นท่อเดิมนะครับ ไม่ผ่านะครับ ตัวนี้เงียบๆเลยใครที่อยากได้รถเงียบๆก็แนะนำมาดูคันนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ โอเคครับผมพูดไปเดี๋ยวมาความเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมด้านนอกนะครับผมสตาร์ทรถให้ดูพร้อมกับฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์รวมถึง test ระบบไฟต่างๆของตัวรถด้วยนะครับว่าติดครบอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับพร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับผมขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึง ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จบๆครับเครื่องเงียบๆนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับผมระบบไฟติดครบทุกจุดไฟผ่าหมากไฟสูงไฟต่ำไฟ hazard นะครับรวมถึงไฟเบรกต่างๆของตัวรถนะครับตัวนี้ก็ติดปกติสมบูรณ์สุดๆเลยเดี๋ยวไปวนดูรอบคันกันดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยววนดูรอบคันกันดีกว่าครับผม ตัวนี้ครับรถสีเดิมสวยใสไร้ตำหนินะครับแสงจะเยอะนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ ขนาดรถอยู่กลางแสงครับบอกได้เลยว่าเห็นชัดทุกจุดนะครับไม่มีตำหนิเลยไม่มีหมกเม็ดครับตัวนี้ ดูรอบคันเครื่องจบๆครับเงียบๆเลยสตาร์ทเครื่องเดียวติดตัวนี้ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ ไฟเลี้ยวหลังติดครบครับไฟหน้านะครับติดครบเช่นกันนะครับ โซ่เตอร์เหลือๆครับผมตัวนี้ บางคนด้านหลังแต่งครับ ท่อเดิมเงียบๆนะครับสีเดิมไร้ตำหนิเฟรมแดงยอดนิยมนะครับตัวนี้เฟรมแดงจากโรงงานเลย มือเบรกมือคลัตช์ปรับได้นะครับตัวนี้ดันออกนะครับ ชิวหน้าแบบใหญ่ครับเต็มๆครับตัวนี้ ยางหน้าหลังยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวฟังเสียงท่อใกล้ๆกันบ้างดีกว่าครับขออนุญาตเบิ้ลเครื่องกันนิดนึงนะครับ จบๆครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับผม โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถกับเจ้าตัว Kawasaki ER6N คันนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่งของตัวรถรายละเอียดตัวรถรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนสามารถกดดูที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถกับเจ้าตัว Kawasaki ER6N คันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อน สามารถกดดูที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ